ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้กับช่อง PB Finland Channel นะครับผม วันนี้ก็อยากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกแล้ว อยากกินพิซซ่าว่าซาน ล่าสุดพี่น้อง ขี่ไปประมาณ 40 กิโลนะครับผม ก็บ่ค่อยไกลดอกพี่น้อง ร้านพิซซ่ากะจากบ้านกะประมาณจักโล
ฮะ
ร้านพิซซ่าจากบ้านครับจักโล
เท่าไหร่วะ
ไปยโสนี่แม่น 40 กิโลพุ่นวะ
ไกล 60
60 พุ้นน่ะ
60
เพื่อนบ้าน พอดีเขาจะไปยโสพอดีไง เขาจะไปสุราพอดีนะ เพื่อนบ้านจะไปนำเฮาแล่นนำเฮาดีๆ เขาจะมาผู้เดียวหวานๆ อยู่กับน้ำทาแล่นนำคนเฮาดี
เหรอ ไม่ใช่ชวนเข้ามาด้วยเหรอ
บ่ได้ชวนเลยเด้อ
เออ จอดที่ล่ะ
อ๋อ ชวนอยู่จ้า เอาให้เธอว่าให้ฉันไปนำอยู่นะ เธอว่าฉันเออไปกับไปที่ละ ฉันว่าตอนแรกฉันว่าบ่อยากนั่งรถไกลมันท้องคนท้องเนาะ บ่ได้คิดว่าจะชวนดอก ว่าเดี๋ยวจะว่าหาเฮาว่าเฮาอยากหมู่ไปวันนี้ไปนำสินะ ไปไกลหนึ่ง บัดนี้เพิ่นก็ว่าเอออยากกินพิซซ่าพะนะ เขาก็เลยเอามานำ ล่าสุดอยากกินพิซซ่าเนาะ
ไปกินพิซซ่า แต่ว่าก่อน
ฟิวเดคารอน
ก่อนไปกินพิซซ่าต้องจอดกินข้าวก่อน
อีเนี่ย
หิวข้าว
เธอจะกินพิซซ่าวะ เธอเกิดเธอกินข้าวแล้วเธอไม่ต้องกินพิซซ่า แล้วเกิดกินข้าวแล้วพิซซ่าไม่ต้องซื้อ
พิซซ่าเราก็ต้องกินอีก มันเป็นอาหารที่แบบว่า พิซซ่ามันเป็นอาหารกินเล่น เข้าใจบ่ คือข้าวเนี่ยก็เป็นข้าวที่แบบว่าเราต้องกิน ถูกต้องไหม ถ้าสิไปกินพิซซ่าเลยเราบ่กินข้าวมันสิเป็นการพ่นท้องแบบว่า
อ๋อ มันก็สิบ่ดอก อาจจะหนูแป้งก็ได้
บ่ มันคนละอย่าง
ฉันว่าถ้าเกิดกินข้าวแล้วพิซซ่าบ่ต้องกินดอก
ฉันบ่ชินกับแป้ง แต่ว่าหมายถึงว่าเราอยากกิน เรานึกอยากกิน แต่ว่าเราต้องกินข้าวด้วย แหม เข้าใจบ่พ่อ
คือบ่เคยกินอาหารฝรั่งเทื่อ คือสิอยากพิซซ่าแต่คันหล่อน
เอาล่ะ
ซื้อให้ฝากอันน้องๆนำติ ซื้อให้ฝากน้องๆอยู่งานนำ
พิซซ่านะ อ๋อ สิบ่ได้ซื้อประมาณ 10 ถาดพุ้นติ
เอาว่าคือจะเขาเจ้ากินหลายนี่ล่ะ
โอ้ย มีแต่ผู้คือยักษ์นี่
ติ
เออ มีแต่
อยากกินพิซซ่าจ้าก็เลยเอามานำนี่เด้อเธอ ไหน นั่นแล้วเธออยู่ถึงห้องสีเหลียวก่อนเลย
เขาเจ้าค่าโควิด
เด้
แม่น
คือสวยแต่ว่ามื้อนี้คือสวยสว่างอร่างตาแท้ ใส่ชุดสีแดงบ่มื้อนี้
อย่ามาอยากฉันเด้อ
<laughs> ไผสิอยากเธออย่าหล่อน
บอกอยู่เดี๋ยวนี้อยากฉันเด้อนั่นน่ะ
บ่ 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 พักก่อน
ใส่ชุดสีแดง
ไกลว่าซั่นพี่น้อง 40 โลพุ้นน่ะ ร้านพิซซ่าเพิ่นก็ได้ 60 โลพุ้น สิพาไปอยู่อุดรอยู่จักหน่อยนี่
อ๋อ ได้ยินข่าวว่าจะซื้ออะไรนะอยู่อุดร
ซื้ออันนั้น ไอ้ขนมปังสอดไส้
เหรอ อ๋อ เดี๋ยวไปเฮ็ดออฟฟิศ เดี๋ยวก็สิไปซื้ออยู่อุดร จะสิไปอยู่ไสแน่เนาะ
เอาไปมื้อ
ยโสกับอุดรนี่มันไกลแฮงเนาะ
แล้วมื้อจะไปเบิ่งอยู่นี่ พอดีไปหายานำ
คุณแม่ถามข่าวคุณย่าอยู่
บางได้ล่ะ
เออ คุณย่าเป็นไงล่ะช่วงนี้ หลานชายเพิ่นบ่ได้เมือหา
สิเมืออยู่มื้ออื่น สิกลับอุดรอยู่มื้ออื่น
แม่เพิ่นว่าซั่น
สิเดินทางมื้อแลงล่ะพี่น้อง กลับอุดร
ไปตอนแรกบ่ ไปกับใคร
ไปคนเดียว
เอารถอะไรไป
รถยนต์นี่แหละ ไม่เอาจักรยาน ไม่เอามอเตอร์ไซค์ไปหรอก
เอารถเบนซ์กลับเนี่ย
รถฉันจะคันใดกลับไปตัวละ เออ คันอยู่หั่นน่ะ
จ้า
ขี่คันไหนก็หาบทุกขั้นล่ะ
อุ๊ยทำไมหน้าคุณแม่ขาวผ่องจังเลยอะ
ขาวผ่องยองใหญ่อันนี้ขนาดตาแดดมาเนี่ยมาม่าก็เลยตาแป๊บเดียวขาวเลยเห็นไหม
ขาวผ่องยองใย
ขาวผ่องยองใหญ่ใยไฟใยจืน
เธอกะสิเป็นพ่อคนเหรอเธอกะเฒ่าลงเฒ่าลงก็เฒ่าขึ้นเฒ่าขึ้นู
หน สิมาเถ่ายังล่ะ
อีหลีเธอเริ่มเฒ่าแล้วเนี่ย เธอเตรียมตัวเป็นคุณพ่อแล้วเธอเริ่มเฒ่าแล้ว
เว้ย ฉันนี่ว่าจะมาเถ่าลูกออกปุ๊บเนี่ยให้ชินมกันนี่เขาก็จะพี่กับน้อง
อืม อืม
น้องพี่ได้น้องน้องพี่ได้น้อง
เหรอ
กำลังสิไปฮอดเนี่ยพี่น้องอีกประมาณชั่วโมงหนึงเนี่ยจะฮอดพี่น้อง
อืม
ไปร้านพิซซ่านะจ๊ะก่อนจะกินพิซซ่าจอดกินข้าวก่อนพนาล่าสุดพนา
หิวกว่าจะถึงยโสไงมันก็ตั้งแต่แบบ อีกสักกิโลวะ
บ่ไกลดอก เดี๋ยวจอดกินข้าวก่อนนะครับผมร้านเองใกล้ๆเอง คนจะไปกิน KFC นะครับผมก่อนหอด KFC กับหอดผัดกะเพราบ่เนี่ย
คณะ
ขนาดเถอะ ใส่สุดโอ้ยสุดเพิ่น สุดเพิ่นโอ้ยสุดภายลาย แซ่บปะจ๊ะ
อร่อย ร้านนี้อร่อยมาก
อยากกิน KFC ยังไม่ถึง
กินข้าวก่อน
KFC เลยจ้าหิวข้าวก่อนจ้า
ไปถึงยโสก็ต้องหิวอีก มีความอ้อนแฟน อยากให้แฟนเสียเงินซื่อ
เสียโลเสียทำนี่ใครก็เสียโฟนอยู่ดอก
ๆ <laughs> แต่เพื่อนก็ต้องซื้อ
เท่ โอ้ยตายานอยู่เด้อ
ซื้อให้น้องนาริตา
รอ
อืม เอาไว้ถ่ายคลิปน้อง เครื่องเก่าก็ไว้ถ่ายคลิปตัวเอง โอเคเข้าใจตรงกัน
เบิร์ดจานละจ้า อาแสดงว่าหิวจริงอะเนี่ย แสดงว่าหิวอีหลี กินข้าวเงินมาหรือเปล่าเนี่ย
มา
เอา
มีคนจ่ายให้อยู่
ใส่ใจ
แฟนจ่าย
อิ่มแล้วจ้าขึ้นรถเลยจ้าคุณหญิง คุณหญิงท้อง
สตาร์ทรถด้วยสมชาย
อะไรนะ
สมชายสตาร์ทรถด้วย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มันร้อนที่รักเร็วสตาร์ทเยี่ยม
ไข่ขี้เกียจเหรอเนี่ย
หา
ก็ไม่ร้อนนะ โอ้โหชุดเซ็กซี่มาก
โทรหากิ๊กกัน
ตบ
<laughs> ไม่รู้ใครโทรมาไม่ได้รับสาย
มาถึงแล้วจ้าโลตัส มาหอดมาถึงแล้วจ้าเข้าไปเลยจ้า สาวพิซซ่าฮัท1150อยากกินแล้วก็สั่งเอาเลยจ้า
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
สาวกินผักกะเพราแล้วก็มากินพิซซ่างง
คะน้า
คณะติ
เราดูหน้าอันนี้
เอียฉันเราบ่คืออยาก เธอบ่คืออยากเนาะ
เอาฮาวายเอียน เอาฮาวายเอียนเอาบางกรอบ
ตัวนี้บ่ สั่งรถฉันไม่เคยกินดอกสั่งรถ ฉัน
มีคนกินน้ำบอก เอาไหม
แล้วเราก็ได้พิซซ่าแล้วนะคะ
จ้า
เต็มไม้เต็มมืออีกอย่างแน่นี่มึงดู
ซอยเนี่ยพี่น้องซอยไผ่เนี่ย
อ๋อมีพนักงานถือของด้วย
สบายเนาะ
คุณพ่อดีเด่น
อ้วนกินโดนัทก่อนไหมล่ะ
ไม่เอา
ซื้อมาเผื่อไว้อยู่อันที่ นั่นน่ะ
ไม่เอา
พิซซ่าฮาวาเอียนฮาวาเอียน
ฮาวายเอียน
ว้าย น่ากลัวอยู่นะ กินให้มันสมอยากด้วยแม่ขอลองขอลองเลยละให้
กินก็กินตัวเนาะ
ตัวเขาอยู่ใส่เนี่ย
เอาจากที่ใส่หลัก นั่นไง <laughs> พนักงานถือของ
หอมเลยเนาะ
มันอย่างแน่แล้วพ่อ ดู มีแต่ของกินค่ะท่านผู้ชม
โอ้ my god กรอบบาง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  เป็นไงบ้าง เออ
กินมาสูอยากแล้วจ้ากินเบิร์ดทานเลยเด้อ
เอาใช่ไหมกินอ่ะ
ลุงอ่ะ อืม
ก็ได้นะ
บางมันก็เสียกว่าหนาเนาะ
มันนานนะไม่รู้จะแบ่ง
อ้วนกินเลยอ้วนกินเลย อ้วนกินอิ่มก่อนเลย ชิ้นนั้น กินมันสมอยากเลยจ้า สิมาหาพ่อไง ใจเกินร้อย
ส่วนที่เราจะดู
ฮะไม่เสียงอะไร
นานๆทีกินมันก็อร่อยอยู่
อ๋อเหรอ
กินบ่อยมันก็ ไม่ work หรอก
เหรอ
แผ่นบางกรอบ
กรอบนอกนุ่มใน ใหม่ พิซซ่าฮัท1150กรอบนอกนุ่มใน สั่งได้แล้วที่นี้ที่บ้านโคกหนองนาอีเกิ้ง ร้านยีราฟกวางบอกไงนะ
รูปเราเรา ที่ร้านทุกกว่า
ทั้งกินทั้งเบา แต่มันเขาหูดังผู้เฒ่าเพิ่นว่า
พ่อมันกับซีท่านย่ามาห้าลูกออกมาสี่ใบ อันเป็นยีราฟผลที่ว่ากว้างกว้าง
อะไร
ตำบักแตงก็เป็นตำบักทั่ว เพราะเราได้แต่ออกมาไง เวลาเธอไลฟ์สดอย่างเงี้ย เราก็สิบอกลูกว่า ถ้าลูกบอกลวงบอกเลยบอกผิดบอกถูก
เบาลวงมันยังรวย
ไม่น่าหรอเนาะ รวยอะ ซื้อทองตั้ง2 บาทวันนี้
คนจีนนั่นนี่ชื่อลี ลีแต่ห้วย
หืม
ลีแต่ห้วย
ดีแต่หวย อีหยังอะ
บ่บอก
เฮ้ย รวยแต่เขือ
เลตาเตีย
อย่างของเธอนี่
ลำตาเฮีย
ล้ำแต่เฮีย
ไลตาเคีย
ปักไข่ผำ กินแบบ
โอ้ยมาว่าไก่นึงมากินตอนเดียวอยู่นี่ศูนย์เด้อ
อ่ะพี่รักมันก็กินเท่านี้ตัว
ขี่มาตั้งไกลมากินชิ้นเดียวว่านี่แหน่
จะกินให้มันสมอยากจะกินแค่นี้ตัว แต่มันอยากแค่นี้ไง
กินในชิ้นหนึ่งกินว่าอยากก็ต้องกินแต่มันลูกไงแป้งมันจะเห็นในลูกไง
กินแล้ว
เพื่อไม่ไง
กินแล้วมันจะติดกูอ่ะ ให้แฟนกินด้วย อ่า
อืม
กรอบ
ถาดน้อยซื้อไปไหนเนาะ
หืม
ถาดไม่รู้บอก
อันไหน
มีต่อถาดมีกี่ถาดมีถาดเดียว
นี่ขาดเดียว
อืม
ขาดเดียวมีลูกเบิร์แล้วนี่เอาไปกินกันด้วยนี่ ก็รู้สิ
เซตแผนรถซีไปแล้ว
อืม ไม่ได้ว่าอยาก
ฉัน
เอาฝั่งนี้พอจะได้กินอันนี้ด้วย
อืม
อีกสักแผ่นไหม
เอา
มันหิวที่ละหัน
เจ็บท้องนะสัว กินลาบมื้อเช้าอยู่
กินอาหารฝรั่ง ฝรั่งฟินแลนด์
กินพิซซ่าคือพอฟินแลนด์ได้ไปเลย คือพอฟินแลนด์ไหม เราเอามาอยู่ฟินแลนด์กันเลย
นั่นได้สิได้ไป
เออ
ลูกไงพอดีโควิดเศร้า จะเอาน้องนาริตะไปหา เรียกอะไร
อืม
คุณอา อาซันตุ
อาทันตัว
อาโซเฟีย
ไปหอยยังไงเขาเรียนต้องการอยู่คุณอากันเลย
โซเฟียกับซันตุจะมีหลานแล้วนะ หัวเด้อ
อาซันเดอรี่ บักซันตูน้องไก่ก็จะเป็นคุณอาแล้ว อืม
ซันตุกับโซเฟียมีหลานโอ้ย น้องเพันว่าท่านใหญ่อยู่ในหลานแล้ว
สมมติอีก2 ปีไปหอดนี่ซันตูมันก็หันมันหันใหญ่ดิ
อืม
ซันตูกับ ซัมมีมากี่เดียไอ้ซัมอิน
มาทำโซเฟียตอนนี้เนาะ
อืมอีก2 ปีนะ
อืม
บ่บ้านหอดแต่มัน5 ปีมัน5 ปีกว่า
กำลังไงกำลังไงเป็นบ้า
ๆนะ
ไงไม่กินข้าวใหญ่แท้ อืม
อืม
เอออยาก
คือตัวไม่บอก
นี่ ชู่ไปไหนวะ
เนี่ยกล่องไม่มีเหรอ ไม่ กล่องไม่มีดิ
แล้วทิชชู่ไม่มีอ่ะ
เหรอ
เออไม่มีว่ะ อุ้ยลาย สองคนจะกินไปเป็นถาดนะ สามคนกับน้องนาริตะ
กินเยอะๆน้องไม่โตคนบอกว่าน้องไม่ค่อยโต มันตัวเล็ก
น้องตัวเล็กแต่น้องแข็งแรงมาก
อืม
น้องจีบคุณแม่ทุกวัน
อืม
จีบจนสะดุ้ง
อืม
จีบจนสะเดิด
อืม
ไอ้แก้วมันเห็นมันจะตกใจน้องหมู่บ้านนี่
ว่า
เห็นแน่มาเห็นตอนนั้นนาริตาดินมาครั้งเลยนะ คือเตะจนท้องเบี้ยวแหม่ ท้องฉันเบี้ยวไปข้างหนึ่งแหม่
นาริตะและนาริตะปั๊มปั๊มเปื่อเปื่อขอเสนอตอนรู้ชัยปุ้นปุ้น